ตักบาตรเทโว หมายถึงการทำบุญตักบาตรในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก ในวันมหาปรวนา คือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออกพรรษา คำว่าเทโว เรียกมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการลงจากเทวโลก การตักบาตรเทโว เป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสด็จหลังจากที่พระองค์แสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดา ทรงจำพรรษาที่นั้นเป็นเวลา3 เดือน และกลับจากเทวโลก พอออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็จะเสด็จลงจากเทวโลกกลับมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จลงที่เมืองสังกัดใกล้เมืองพาราณสี ชาวบ้านชาวเมือง พอทราบข่าวก็พากันไปทำบุญตักบาตรกับพระพุทธเจ้าที่นั่น และเป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ด้วย การตักบาตรรับเสด็จพระพุทธเจ้าจึงได้ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมาเป็นประเพณี จึงเรียกประเพณีนี้ว่าการตักบาตรเทโวโรหณะ นิยมเรียกสั้นๆว่าการตักบาตรเทโว มาจนถึงปัจจุบัน เจริญ